ลองตัดเล็บตัวเองสุดท้ายกรรไกรหักจริงเหรอแปลว่ามันแข็งอะดิอ๋อไปอาบน้ำเออใช่ใช่ใช่ เพราะมันแข็งมากเลยอะดิ ทำไมคอแดงโอ้ย หนูไปเกามันมา หนูไม่ได้ทำอะไรหรอก ใช่วะ อ๋อ พอแล้วแป๊บนึงนะ มันก็ไม่เบี้ยวนะเอาจริงๆมันก็โอเคอยู่นะ เขียนประกาศเลยค่ะว่าคอแดงเพราะเกาเออ โอ้ย ถามจริงนะมันมันมันไม่น่าสงสัยเลยนะคิดถึงโอ้ยคิดถึงเหมือนกันมันไม่ใช่รอยดูดแน่นอนแหละเออเอาง่ายๆเลย อยากเกาแรงขนาดแฟนยังไม่มีเลย สวัสดีฮะ เดี๋ยวเช็ดมันออกก่อน มาเดี๋ยวช่วยดูดิ ถ้าแบบแดงเป็นปกติแดงคนละแบบเลยใช่บางคนแบบชอบถามนะเว้ยว่าแบบคอแดงไปโดนอะไรมาถามจริงไม่เคยเห็นรอยดูดกันเหรอวะ แบบบางคนอ่ะเอากวนตีนจริงนะแบบเออแบบเช่นคนที่บ้านเป็นต้นอ่ะคือเราชอบเป็นคนชอบเกาไงแล้วแบบแล้วมันคันคันคอใช่ไหมเราก็เกาเกาเกาอ่ะแล้วเขาแบบเออแบบแล้วเขาก็แซวขึ้นมาแบบว่าเออแบบคอเป็นไรไปแบบโดนอะไรมาอะไรแบบเนี้ยคือแบบ ทำไมอ่ะ คอแดงดูดีๆมันเป็นรอยเกาถ้ารอยดูดจะเป็นวงใช่แล้วคือแบบแล้วเขาก็ชอบแซวว่าแบบเออไปโดนดูดมาเหรอเราก็เลยแบบตอบกลับไปว่าแบบโอ๊ยโตป่านนี้ไม่เคยเห็นรอยดูดเหรอแบบ แบบเกิดก่อนซะงั้นแบบเกิดก่อนเฉยๆอะทำไมแบบเรื่องแค่นี้ไม่รู้อะไรแบบเนี้ยมันเป็นตาปวดนะเราจริงก็